ยังตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินคิมโปแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นรถเชเชอร์ไปนะคะ เชเชอร์ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้เรารอเพื่อนอยู่ เพราะนางไปเข้าห้องน้ำค่ะ ไปตามไปเลยค่ะ เราจะไปขึ้นรถไฟกันนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้มันจะเป็นป้ายรถไฟเชียชอย Subway นะคะ ตรงนี้ Subway เราก็จะตามตามป้ายตัวนี้ไปตรงนู้นนะคะ ตรงข้างล่าง นี่ค่ะ ตรงข้างล่างไป มาถึงอิแทวอนก็ออกประตูสามนะจ๊ะ นี่ค่ะ ออกประตูสามไป เดินตามหาประตูสามไปเลยนะคะ เพื่อน นางยังไม่มาเลย ใช่ มันไม่ไปทางตรง มันมันอ้อมเขาลงมา ก็ประมาณสี่วอน สี่พันวอนห้าพันวอนแป๊บหนึ่ง
เมื่อเดินมาถึงตรงหัวมุมนะคะ ก็จะเห็นเป็นป้ายแทซากวนโลนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเดินเลี้ยวขวามาเลยค่ะ ก็เดินตามรั้วถนนแบบนี้มาเลยนะคะ จะเดินฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าเดินฝั่งทางโน้นก็ได้นะจ๊ะ
แต่โควิดคนก็ยังบินเต็มลำอยู่
อืม ไม่ เพราะว่ามันข้ามจังหวัดเด้ข้ามเขตบ่ไกลไง คนที่อยากกลับบ้านก็มี เราไปลงลิฟต์ดีกว่า เราไม่ต้องลงบันได บันไดมันก็ลงได้อยู่ เนี่ยเดินลงไปก็ถึงแล้วเนี่ย สถานทูตอะ เอาไว้ ใช่
ด้านนี้มีลิฟต์นะคะ เราใช้ลิฟต์ลงไปด้านล่างได้เลยค่ะ ไม่ต้องเดินนะคะ มันจะได้ไม่เหนื่อยค่ะ
เห็นไหมเนี่ยสถานทูตไทย ถึงแล้ว ถ่ายไปแล้ว
พวกเราทำเอกสารเสร็จแล้วนะจ๊ะ จากนั้นก็จะพากันเดินทางกลับค่ะ โดยการขึ้นรถไฟฟ้ากลับเส้นเดิมนะจ๊ะ สำหรับคนไทยที่จะต่อพาสปอร์ตนะคะ แนะนำให้ลงทะเบียนจองคิวไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่จองคิวไว้ เราจะไม่สามารถเข้าไปทำเอกสารได้เลยนะคะ อย่างน้อยคุณจะต้องจองคิวล่วงหน้าไว้ก่อนเลยจ้า
ถ่ายไหมล่ะ
หลังจากเดินขึ้นเขาตามทางขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอลิฟต์นะคะ ตรงที่อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เราก็ขึ้นลิฟต์
ตรงนี้
ขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมเลยนะคะ